หลังจากที่พ่อของผมเสีย เรากลับไปที่โรงพิมพ์ร้างเพื่อจัดของเก่า ที่นั่นมีอยู่กล่องหนึ่งที่พ่อเคยเขียนโน้ตติดเอาไว้ว่าห้ามเปิด แต่พอเราเปิดมัน มีบางอย่างตามออกมาด้วยครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อคุณต้าครับ เป็นลูกเจ้าของโรงพิมพ์ครับ เนื่องจากพ่อของผมเสีย ผมเลยต้องกลับไปเปิดโรงพิมพ์ มันเป็นโรงพิมพ์เก่าตั้งอยู่ในตึกแถว3คูหา พิมพ์หนังสือธรรมะ บิลค่าสินค้า ใบปลิวสารพัด ตั้งแต่ยุคยังไม่มีคอมพิวเตอร์ หลังจากเทคโนโลยีเข้ามา พ่อก็ค่อยๆปิดกิจการไปเรื่อยๆครับ จนในท้ายที่สุดถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้นานกว่า 15 ปี หลังจากที่พ่อเสียได้ไม่นาน ผมกับพี่สาวเลยตกลงกันว่าจะกลับไปเคลียร์ของในโรงงาน พอเข้าไปในอาคารครับ กลิ่นเก่า เหม็น ความชื้น กลิ่นหมึก ทุกอย่างมันยังอยู่เหมือนเดิม เครื่องพิมพ์เก่าขนาดใหญ่ยังวางอยู่ มีตู้เอกสารกระจัดกระจาย บางตู้ล้ม บางตู้ก็มีคราบรา เราค่อยๆแยกเอกสารที่สำคัญออกมาก่อนครับ จนไปเจอกับกล่องเก่าใบหนึ่ง วางอยู่ที่ชั้นเหล็กฝุ่นจับหนามาก บนกล่องมีตัวหนังสือสีแดงเขียนด้วยพู่กันว่า ห้ามเปิดเด็ดขาด ด้วยเหตุผลที่ไม่ต้องรู้ ผมกับพี่มองหน้ากันนิ่งๆครับ พ่อไม่เคยเขียนเรื่องแบบนี้มาก่อนแน่ๆ เราทั้งสองคนก็เลยนั่งนิ่งไปสักพักก่อนที่พี่สาวจะพูดว่า ลองเปิดมันเถอะ มันเป็นแค่ของเก่าเท่านั้นเอง อย่างน้อยจะได้รู้ว่าข้างในมีอะไร ดีกว่าเราทิ้งไปเฉยๆ โดยที่ไม่ได้รู้อะไรเลย แต่ผมก็ลังเลที่จะเปิดหรือไม่เปิดดี แต่ในเมื่อพี่บอกเปิด งั้นก็เปิดครับ ในตอนที่ฝากล่องยกขึ้น มันมีกลิ่นบางอย่างตีขึ้นมาโดยทันที เหมือนกับว่าเป็นกลิ่นไม้จันทร์ผสมหมึกเก่ายังไงอย่างนั้น ข้างในมีกระดาษพิมพ์เก่าๆครับ มัดรวมเอาไว้ด้วยเชือกแดงกับรูปใบเดี่ยว เป็นรูปผู้หญิงใส่ชุดไทย ยืนหน้าบ้านไม้ พี่สาวหยิบขึ้นมาดูครับ แล้วพูดว่า หน้าคุ้นๆ เหมือนเคยเห็น แต่คุณต้าไม่มั่นใจ ประเด็นคือกลับรู้สึกขนลุกแทน ตั้งแต่เปิดกล่องอากาศในห้องมันก็เริ่มเย็นโดยที่ไม่มีสาเหตุด้วย เราคิดว่าอาจจะเป็นภาพถ่ายที่พิมพ์ค้างไว้ เลยเอาไปรวมกับกองกระดาษ แต่คืนนั้นคุณต้าเริ่มฝันแล้วครับ ในฝันคุณต้ายืนอยู่ในโรงพิมพ์ตอนมืดสนิท มีเครื่องเสียงพิมพ์งานเอกสาร ที่มันดังกึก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 อยู่แล้วก็หยุด จากนั้นเสียงผู้หญิงก็พูดแทรกมาครับว่า ใครเอาฉันออกมา คุณต้าสะดุ้งตื่นเลยนะครับตอนนั้นเหงื่อเต็มเลย พยายามคิดว่าอาจจะแค่หลอนเท่านั้นเอง แต่พี่สาวก็โทรมาโดยทันทีหลังจากที่คุณต้าตื่นนะครับฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยมายืนที่ข้างเตียงด้วย หมายความว่าทั้งสองคนโดนพร้อมกันความบังเอิญมันไม่มีอยู่จริงครับทั้งคู่เลยตัดสินใจที่จะกลับไปที่โรงพิมพ์ใหม่เพื่อเอาของเหล่านั้นไปเผาครับพอคุณต้าเห็นกล่องไม้นั้นกลับปิดอยู่เหมือนเดิมทั้งที่ก่อนเราจะออกมาเราเปิดฝาไว้ คุณต้าเลยเอาภาพถ่ายนั้นไปถามกับคุณยายที่อยู่ใกล้กับโรงพิมพ์ครับเผื่อจะรู้สาเหตุบ้าง คุณยายหน้าซีดเลยนะครับแล้วพูดว่า ผู้หญิงคนนี้เคยมาตายที่นี่สมัยก่อนที่โรงพิมพ์จะเปิดครับ ก่อนเปิดจริงๆนั้นตอนนั้นเนี่ยมันมีวิธีขอขมา เพราะตรงที่นั่นเป็นศาลร้างมาก่อนที่จะเปิดเป็นโรงพิมพ์นั่นเองครับ พ่อของเองเคยเล่าว่ากล่องนั้นเนี่ยกักเธอเอาไว้ ห้ามเอาออกมาดูห้ามพิมพ์อะไรที่เกี่ยวกับเธอโดยเด็ดขาดไม่อย่างนั้นเธอจะตามหาคนที่อ่าน หลังจากวันนั้นนะครับ ผมกับพี่ไม่กล้ากลับไปในโรงพิมพ์นั้นอีกเลยแต่เราก็ได้เผาของทั้งหมดทิ้งเอาไว้ยกเว้นภาพใบนั้น ที่เผายังไงมันก็ไม่ไหม้ครับ และทุกคืนผมยังได้ยินเสียงกระซิบจากที่ไกลๆและพูดเหมือนเดิมว่าใครเอากูออกมา